สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของกิจกรรมกันนะครับผมกิจกรรมนะครับผมเอ่อธงฮีโร่สิบปีนะครับในสัปดาห์ที่สิบสองทุกคน สัปดาห์ที่สิบสองแล้วนะครับผมว่าสัปดาห์ที่สิบสองเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่เก่งแล้วก็เหมือนกับใช้งานได้อะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะซึ่งสัปดาห์ที่สิบสองเนี่ยวันมีครบทุกตัวแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของกุ้ยไฟ นีเคธาตุน้ำนะครับผมแฟนทอมลมแล้วก็ตัวของเอ่อ จักรแสงนะครับแล้วก็ตัวของนักฆ่า ธาตุมืดนะครับมีครบห้าตัวเลยนะครับใครก็ ใครยังไม่มีตัวไหนก็แนะนำให้เลือกได้นะครับผมแต่ว่าแสงมืดเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวของแสงมืดกันก่อนนะครับแล้วก็ไปที่สามธาตุหลักกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเริ่มต้นที่ตัวของธาตุมืดกันก่อนนะครับผมก็คือนักฆ่ามืดทุกคนอ่านักฆ่ามืดก็คือตัวนี้นะครับผมเรียกว่านักฆ่ามืดนะเออมือสังหารมืดนะครับตัวนี้จริงๆเป็นตัวที่เก่งนะทุกคนไม่แย่เลยนะครับผมอาจจะให้ดูนะครับพอดีปั้นด้วยนะฮะ ปั้นน้องมาใช้อยู่นะครับผมในช่วงช่วงหนึ่งนะฮะ อันนี้เก็บไปก่อนนะครับ นักฆ่ามืดกับจักรแสงนี่ผมมีผมมีพอดีนะครับผมอ่ะ นักฆ่ามืดนักฆ่ามืด นี่นักฆ่ามืด <coughs> นักฆ่ามืดเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าถ้ากินถ้าแบบอัพขึ้นหกดาวเองอะ stat ไม่แย่เลยทุกคนก็คือ speed หนึ่งร้อยสองครับผม เอ ที เค แปดร้อยยี่สิบสามถือว่าเยอะนะครับผมแต่ว่าแอบบางไปนิดนึง Awake มาได้อัตราติด critical เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Awake มาแล้วได้ cri rate นั่นเองครับทำให้ตัวของนักฆ่ามืดเนี่ยทำ cri ง่ายมากๆนะครับผมอ่ะทีนี้ skill ของน้องเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ skill ของน้อง skill ที่หนึ่งครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเป็นการเหมือนคล้ายกับเกราะแตกศัตรูได้ตีแล้วก็มีโอกาสเกราะแตกเนาะ skill ที่สองครับจะการเป็นการเพิ่ม เอ ที เค หรือจะเป็นการเพิ่ม buff ดาบแล้วก็ buff ติด cri เนี่ยให้ตัวเองเนี่ยสอง turn นะฮะแล้วเราก็จะได้รับ turn อีกหนึ่ง turn เลยเท่ากับว่าตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องทำ cri ร้อยเราทำ cri แค่เพียงแค่เจ็ดสิบก็เพียงพอแล้วเพราะว่า skill สองเนี่ยคือมันจะเป็นการ buff ดาบแล้วก็ buff cri เนาะทำให้ตัวของน้องเนี่ยตีแรงมากๆครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือ <coughs> เวลาน้องคล้ายๆกับว่าสร้างในเรื่องของ buff ดาบกับ buff cri เสร็จปั๊บเนี่ยน้องสามารถที่จะได้รับ turn ต่อทันทีเลยมันสามารถได้เข้า turn ต่อไวมากๆแล้วก็ skill ที่สามครับเป็นการสร้างความเสียหายแบบรุนแรงเลยนะครับผมให้กับศัตรูเป้าหมายครับหากศัตรูเป้าหมายตายจะได้รับ turn ต่อทันทีนะครับผมอ่ะก็คือประมาณว่าตีปั๊บศัตรูตายเราจะได้รับ turn ต่อทันทีเลยและก็ที่สำคัญคือในขณะที่ตัวของ skill น้องเนี่ยเอ่ออยู่ในช่วงสถานะ cooldown อยู่นะครับ skill สามอยู่ในช่วง cooldown เนี่ยความเสียหายทุก skill ของน้องเนี่ยจะแรงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่า เป็นอีก skill หนึ่งที่ใช้งานได้ค่อนข้าง work วากนะครับผม work จริงๆ ตีศัตรูตายได้รับ turn ต่อ พอได้รับ turn ต่อเสร็จปั๊บ skill อยู่ในช่วง cooldown แหละ damage แรงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และที่สำคัญคือหากศัตรูหรือพรรคพวกตายจะสามารถใช้ skill ที่สามเนี่ยได้อีกครั้งนะผมโหถือว่าเป็นการสแปมการกด skill แบบรัวๆนะครับ ตัวนี้เก่งมากๆนะทุกคนเน้นนะครับว่าเก่งมากๆนะ และที่สำคัญคือมันได้ lead speed สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ เป็น lead all around ด้วย ถือว่าเป็นอีก lead หนึ่งที่เก่งเลยนะครับผมอ่ะ rune ที่แนะนำตัวนี้จะเป็น damage หนักๆ แล้วก็ไวๆหน่อยนะผมทุกคนจิ้มทีน่าจะหน้าสั่นนะครับผมประมาณนั้นนะฮะตัวนี้เต็ม สิบ ผมให้ แปด เลยด้วยซ้ำนะครับผมทำไมผมถึงให้แค่ แปด เท่านั้น คือต้องบอกก่อนว่ามันเล่นกับทีมเฉพาะเนาะแต่ว่า damage พี่แกแรงจริง อันนี้ยอมรับเลยว่า damage พี่แกแรงมากฟันทีเนี่ยหัวขาดแล้วทุกคนจริงแรงจริงๆนะผมอ่ะต่อมานะครับผมก็คือตัวของน้องเอ่อเดวานะครับหรือน้องจักรแสงนั่นเองครับจักรแสงเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรักมากนะแล้วก็มันเก่งเลยทุกคนอ่ะจักรแสงครับ skill ที่หนึ่งครับเป็นการโจมตีเป้าหมายสองครั้งครับยิ่งตัวของเลือดศัตรูต่ำนะครับผมความเสียหายที่ทำเนี่ยก็จะแรงขึ้น นอกจากนี้ครับผมถ้าในกรณีที่ตัวมีตัวของจากบูมไปด้วยเนี่ยถ้ามีตัวบูมไปด้วยเนี่ยเหมือนกับตัวของบูมเองก็จะได้รับ damage ตรงนี้ไปด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าถือว่าเป็นอีกตัวนึงที่เก่งมากๆนะคือเหมือนกับคล้ายๆว่ายิ่งเลือดศัตรูน้อยเท่าไหร่มันก็จะยิ่งตีแรงเนาะ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีหมู่สองครั้งครับการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เกิด crit stun เนี่ยเป็นเวลาหนึ่ง turn ได้ด้วยครับตีหมู่ stun ได้นะฮะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ skill ติดตัวนะครับอันนี้ skill นี้เก่งมากๆครับทุกครั้งที่โจมตีศัตรูนะครับผมจะเป็นการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตาม max เอช พี สูงสุดของศัตรูอารมณ์ประมาณว่ายิ่งเลือดศัตรูเยอะก็ยิ่งตีแรงทุกคนนะครับตีทีนี่เจ็บมากๆนะผมบอกได้คำเดียวตีทีเจ็บมากนะครับและที่สำคัญคือทุกการโจมตีของน้องครับจะเป็นการแจก buff พิษหนึ่ง turn นะฮะหากโจมตีศัตรูร่วมกับตัวของบูมเนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆว่าบูมเองก็จะเหมือนคล้ายๆกับทำ damage แรงตามค่าเลือดศัตรูด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็น passive ที่พึ่งพากันละกันนะครับผมอ่า lead นะครับเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับ monster ใน dungeon เนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็น lead ที่เก่งมากๆนะ ตัวนี้จริงๆถ้าพูดกันเปรยๆเนี่ยตัวนี้เหมือนจะเอามาเล่นใน content แบบการตีมังกรนะครับมังกรได้นะครับแต่ว่าแอบยากไปนิดนึงนะครับแล้วก็ในโคโพลิสนะฮะรวมถึงในเรื่องของเอ่อพวกเขาเขาเรียกไงนะมังกรในโคหอก็ได้ตัวนี้เก่งตีคนก็ไม่แย่นะครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับเอาเวกมานะครับได้ lead ผู้นำนะครับผมอ่าตัวนี้ผมแนะนำใส่เป็น rune damage ไปเลยก็ได้นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของเพิ่มความแม่นยำในการ dodge พิษก็ได้นะครับแล้วแต่ส่วนตัวผมใส่เป็น extra turn นะ extra turn crit rate ให้มันได้ออก turn บ่อยๆจะได้ตีเจ็บๆนะครับประมาณนี้ rune ก็ไม่ต้องอะไรเวอร์วังอลังการมากตัวนี้ไม่ต้องการ speed ที่หวือหวาทุกคนอ่ะตัวนี้ไม่ต้องการ speed ที่มันหวือหวามากมายครับผมประมาณนี้ rune บ้านๆก็สามารถทำได้นะจ๊ะนี่ artifact เนี่ยจริงๆต้องมองก่อนว่าถ้าเอาเป็นแบบดีๆเลยนะครับการโจมตีประสานเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เก็บกันเนาะแนะนำเป็นตัวของ crit damage เมื่อเลือดศัตรูแย่ลงก็ได้ครับ damage มันแรงมากๆทุกคนตีทีนี่สะดุ้งนะฮะบอกได้คำเดียวว่าตีทีนี่คือมีสะดุ้งกันไปข้างนึงอะครับอืมอย่างเงี้ย damage มันแรงครับผมนี่ประมาณนี้นะครับโอเค ตีทีก็มีสะดุ้งกันอ่ะในหกสิบ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะตีทีนี่มีสะดุ้งโยงโยงกันเลยทุกคนเจ็บเจ็บมากครับตัวนี้เจ็บจริงๆครับตีเจ็บมากๆต่อไปนะผมก็คือธาตุลมกันบ้างนะครับผมอ่ะผมมีครบเลยนะถ้าจะไม่ผิดนะเดี๋ยวเอามาออกมาให้ดูนะครับธาตุน้ำนี่น่าจะเป็นตัวของเดทน้ำเนาะโอเคเดทน้ำโอเคไฟนี่เป็นกุ้ยนะครับผมเป็นกุ้ยไฟโอเค ลมก็ ลมลม ลมก็คือ แฟนทอมแล้วมันอยู่ไหนวะแฟนทอมเฮ้ยเพื่อน <laughs> นักแฟนทอมเพื่อนอยู่ไหนครับเนี่ยหรือผมไม่ได้ปั้นแฟนทอมวะเอ้าตายแล้ว ผมไม่ได้ปั้นแฟนทอมลมอ่ะทุกคนโอ้ยของดีเนี่ยแฟนทอมลมของเก่งเลยนะครับไม่ไม่ได้ปั้นแฟนทอมลมจริงนะครับเดี๋ยวค่อยปั้นแล้วกันเนาะแฟนทอมลมนี่เก่งมากนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวสาธิตแฟนทอมลมก่อนแล้วกันเนาะอืม เหมือนเคยปั้นอยู่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเอาขึ้นหกดาวไหม <laughs> ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เหมือนเคยปั้นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมอ่ะมาดูกัน แฟนทอมลมเนี่ยเป็น monster ตัวนึงที่ damage แรงมากๆนะทุกคนอ่ะแฟนทอมลมนะครับจะเป็นการโจมตีแล้วแบบทุกการโจมตีของน้องเนี่ยจะมีโบนัส critical ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์เสมอเท่ากับว่าเราทำคีเพียงแค่ เจ็ดสิบ ก็พอแล้วนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งตีนะครับแล้วก็มีโอกาส stun ได้ด้วยนะครับผมติดคีได้ stun ได้นะเฟี้ยวเงาะเลยนะครับ skill ที่สองครับผมก็คือมีโบนัสคีอีกแล้วนะผมก็คือเหมือนกับเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็ทำให้เกิด crit stun เนี่ยนะครับเวลาที่ติด cri เวลาติด cri ปั๊บ stun ได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายโดยไม่สนใจเอฟเฟกต์อะไรเลยนะผมก็คือประมาณว่าตีทะลุในเรื่องของพวก ตีทะลุในเรื่องของพวกเอ่อเขาเรียกไงนะ buff ฟ้าเข้าไปเลยนั่นเองครับ stun ได้ตีทะลุ buff ได้เก่งมากๆนะครับผมอ่ะต่อไปครับผมก็คือ skill ที่สามครับคือโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมอ่ะการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ศัตรู stun เนี่ยเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยครับตีแบบนี้ครับช็อตไฟฟ้าแบบนี้แล้วก็ stun ได้นั่นเองนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะครับ damage ค่อนข้างแรงมากๆนะผมตีทีเดียวสะเทือนนะฮะสำหรับตัวของแฟนทอมธาตุลมเองเก่งนะตัวนี้เก่งมากๆแต่ว่าผมไม่ได้ปั้นนะฮะเสียดายมากๆเลยจริงๆตัวนี้ส่วนมากจะเอามาใช้งานในพวกหนอนสีหรือไม่ก็แบบพาฟาร์มอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่แย่ไม่แย่ต่อไปเนี่ยผมก็คือธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำก็คือตัวของดีเคน้ำเนาะเออดีเคน้ำนี่ต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนนะครับว่าตัวน้องเองอ่ะมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่ขนาดนั้นแต่ว่าการใช้งานน้องแอบยากไปนิดนึงอันนี้จริงๆต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นขนาดนั้นนะครับทุกคนอันนี้เล่นใช้งานยากแล้วก็เฉพาะเคสมากๆนะครับผมตัวของเอ่อเรดดีเคน้ำเนี่ยก็คือมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นการตีแล้วก็ห้ามฮิวศัตรูเนี่ยสอง turn การโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีแจมค่าเลือดยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงเนาะ skill ที่สองครับโจมตีศัตรูสองครั้งครับการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นการหักดาบแล้วก็เกราะแตกศัตรูได้นะครับหักดาบกับเกราะแตกได้ตีแรงตามค่าเลือดแล้วก็ skill ที่สามครับจะเป็นการถอน buff ฟ้าเออแบบ buff แดงออกทั้งหมดเลย rebuff แดงออกทั้งหมดจากพรรคพวกทุกตัวแล้วก็จะเป็นการมอบเอ่อเอฟเฟกต์ทนทานให้หนึ่ง turn นะครับแล้วก็มอบ buff ปีกนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ฟื้นฟูเนี่ยสอง turn นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาแก้เกมได้เพื่อนๆเอามาแก้เกมได้ตัวนี้ จะนิยมใส่เป็นสอง Nemesis กับหนึ่งวิวนะฮะส่วนมากจะเอามาเล่นในการแก้เกมจริงๆนะครับผมก็จะเก่งในคอนเทนต์ Guild War Sig War นะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้แบบเก่งเวอร์ขนาดนั้น แต่ว่าก็ถ้าหยิบถูกเกมก็คือเก่งเลยนะฮะต่อมานะครับผมก็คือกุ้ยนะครับผมเอ้ยลืมบอกเลยว่าเอาเวกมาได้ค่าความแม่นยำนะครับถือว่าไม่แย่นะครับผมอืมต่อมานะผมก็คือกุ้ยไฟกันบ้างครับกุ้ยไฟเนี่ยเป็น monster สายโจมตีที่ค่า เอ ที เค ต่ำมากๆ แต่ว่าเงื่อนไข skill ของมันดีจริงทุกคน กุ้ยไฟครับ skill ที่หนึ่งตีปั๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้าง buff ดาบได้เนาะตีแล้วก็ buff ดาบขึ้นเนาะ skill ที่สองเนี่ยเป็นการเพิ่ม buff cri ให้ตัวของน้องเองนะครับผมแล้วก็พอได้เพิ่ม buff cri เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเป็นเหมือนครับกับเป็นการโจมตีศัตรูเป้าหมายอย่างแรงมากๆครับแล้วก็ heal ให้กับตัวเองอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำได้นะครับตัวนี้จะนิยมใส่เป็น rune ดูดเลือดกันซะเยอะนะครับผมอ่ะใส่เป็น rune ดูดเลือดกันเพราะว่ามันเน้นไปทางแบบเคาน์เตอร์แล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็แบบชีวิตมันเหมือนกับเป็นอมตะในช่วงช่วงหนึ่งเลยอะแล้วก็ต่อมาครับ skill passive คือยิ่ง เอช พี ของตัวเราเองอ่ะลดลงเท่าไหร่ความเสียหายก็ยิ่งทำเพิ่มขึ้นเท่านั้น อารมณ์ประมาณว่าคือเราจะเลือดเลือดน้อยตีแรงนะครับแล้วเลือดน้อยเราจะถึกมากๆอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะและที่สำคัญคือหากคุณติดเอฟเฟกต์นะครับลดพลังนะครับผมความเสียหายจะลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์แบบพวกมี buff ฟ้าเออรี buff แดงติดบนหัวเนี่ยตัวของน้องเองก็จะถึกขึ้นไปอีกนะครับเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเอาตัวรอดได้ค่อนข้างง่ายมากๆสำหรับตัวของกุ้ยธาตุไฟนะครับผมแต่ว่าแอบเล่นยากนิดๆนะครับแล้วก็รีดนะครับผมเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีในคอนเทนต์ arena เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่แย่เนาะเอาเวกมาได้ lead ผู้นำด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แจ่มแมวแวววับอยู่นะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นทีนี้มาสรุปกันว่าเฮ้ยพี่แล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราควรเลือกตัวไหนดีพี่อ่าพี่วานเราควรเลือกตัวไหนดีนะครับในสัปดาห์ที่สิบสองครับยังไงก็เชียร์แสงมืดนะใครที่มีตัวของธาตุแสงแล้วก็เอาธาตุมืดหรือใครที่มีตัวของสองธาตุแสงกับมืดและก็เลือกแล้วแต่เราเลยนะครับผมอ่ะแต่ว่าในสามธาตุนะอันนี้ผมพูดตรงๆในสามธาตุเนี่ยผมมองว่าตัวของ ดี เค ธาตุน้ำเนี่ยเล่นยากสุดแล้วที่เหลือสบายๆนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะใครที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ wankung ด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย